ในสภาวะสภาพอากาศตอนนี้หลายคนคงกังวลกับปัญหาฝุ่นควัน เชื้อโรค และกลิ่นต่างๆ มากมาย
ก็กลัวครับ
ก็กลัวครับ ยังกลัวอยู่ครับ
แล้วคุณมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร
ครับ ใส่แมสแล้วก็ ล้างมือตลอดนะครับ
ล้างมือบ่อยๆครับ แล้วก็ใส่แมสนะครับ
แล้วถ้าวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆให้คุณ
ตัวช่วยดีๆคืออะไรอะครับ
ตัวช่วยดีๆ ทางเลือกใหม่ที่ช่วยให้เราสุขภาพดี และปลอดจากเชื้อโรค ก็คือเจ้าเครื่อง AIREPURE CARRY เครื่องฟอกอากาศปล่อยโอโซน กำจัดกลิ่น และช่วยฆ่าเชื้อโรคได้
ก็ตั้งแต่มีเครื่องนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้น รู้สึกแบบหายใจโล่งมาก มีโอโซนอะไรเงี้ยแบบ มันทำให้เราได้แบบ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็พกพาสะดวกด้วย แล้วก็มันทำให้เราเพิ่มความมั่นใจด้วย ในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ยิ่งเรามีใส่แมสแล้วเรามีเครื่องนี้มันทำให้เรามั่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
AIREPURE CARRY ได้ครบจบในเครื่องเดียว ทั้งอากาศบริสุทธิ์และปราศจากเชื้อโรค
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าในทุกๆวันนี้เองเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับรวมถึงเชื้อโรคต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเราต้องเผชิญกับมันและเราจะทำยังไงให้อยู่กับมันให้ได้นะครับวันนี้เราเลยมีตัวช่วยดีๆกับ AIREPURE CARRY ตัวนี้ที่หลายๆคนเรียกร้องวันนี้เราก็เลยนำกลับมาให้กับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกเลยตอนนี้ขออนุญาตพูดก่อนเพราะว่าหลายๆคนโทรเข้ามาไม่ทัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สั่งมาไม่ทันเลยปกตินะครับ AIREPURE CARRY ตัวนี้นะครับตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ยแต่ประสิทธิภาพเนี่ยแน่นมากๆราคาคือ 3,900 บาทวันนี้ลดไปเลยทันที
ค่ะ
2,000 บาทเหลือเพียงแค่
โอ้โฮ
1,900 บาทเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วก็มีสแกน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
QR Code ให้ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามีการ test ให้ดูเหมือนเดิมเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นควันอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้เครื่องเนี่ยเขาผลิตควันออกมาก่อน
ควันออกมา
แล้วเราก็จะใส่ตัว AIREPURE CARRY ตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ test ให้ดูเลยว่า เรามีการ test จริงๆเขาสามารถ
เห็นกันจะๆเลย
จัดการกับควันได้จริงๆดักจับฝุ่นควันหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยตัวเล็กๆแบบนี้เขาจะจัดการกับควันได้ยังไงจัดการกับสิ่งแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้ยังไงคือตัวนี้เองนะครับเขาจะมีการปล่อยประจุไอออนลบ
ค่ะ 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 อืม
ซึ่งไปทำปฏิกิริยากับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นควันเรื่องของเชื้อโรคต่างๆนานานะครับทำให้ตกลงมาก่อนที่เราจะสูดอากาศหายใจเข้าไป
อืม
และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเลยตัวนี้เองสามารถผลิตโอโซนได้ด้วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับผลิตอากาศที่เป็นบริสุทธิ์มากยิ่งเข้าสู่ร่างกายของเรา
นี่แหละค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะโควิด -19 หลายคนก็กังวลกันอยู่นะคะว่าจะกลับมาระลอก2หรือเปล่านะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเราอยากกาดตกนะคะ ที่สำคัญสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเดียว จริงๆก็ จะเพียงพอไหมก็ไม่เชิงนะถ้าเรามีเครื่องแบบนี้นะคะ
ใช่
AIREPURE CARRY ตัวนี้นะคะ มาช่วยเป็นตัวช่วยนะ อันนี้จะยิ่งทำให้เรามั่นใจขึ้นได้
ถูกต้องนะครับนี่ตอนนี้ถ้าเราเห็นควันเต็มแล้ว
นะคะ เนี่ยควันค่ะ
ควันเต็มแล้วผมขออนุญาตปิด
ค่ะ
ก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ตัว AIREPURE CARRY ตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวเปิดขึ้นมาปุ๊บไฟสีเขียวติดคือเครื่องทำงานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเปิด
ค่ะ ว่าเครื่องจะสามารถที่จะจัดการกับฝุ่นได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาให้เห็นกันจะๆเลยนะคะเป็นการพิสูจน์เลยนะคะ
ใช่ นี่เดี๋ยวตอน ปุ๊บ
นี่
โอ้โหนี่ควันเต็มเลยควันเต็มเลยปิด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 ก่อนปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ นี่ควันก็ยังขโมงอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวให้เครื่องเนี่ยเขาทำงานก่อนเพราะตอนนี้เองไม่ได้มีการเปิดตัวช่วยอื่นๆเลยนะนอกจากตัว AIREPURE Carry ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเขาบอกว่าตัวเล็กๆแบบนี้แหละหลายๆคนสงสัยว่าพอปล่อยประจุลบหรือประจุไฟฟ้าออกมาเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายหรือเปล่าส่งผลอันตรายอะไรกับร่างกายของเราหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าไม่เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ที่เขาใช้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่ใช้ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันแบบนี้อยู่แล้วนะครับเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ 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 เหมือนคุณพกโทรศัพท์มือถืออะจริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรก็คือพกตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นตัวช่วยดีๆเพื่อสุขภาพของคุณใช้งานก็ง่ายพกพาก็สะดวกที่สำคัญเขาบอกว่าชาร์จแบตได้ครั้งเดียวอยู่ได้2อาทิตย์
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ประมาณ2อาทิตย์
ประมาณ2อาทิตย์ด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
หลายๆคนเนี่ยคือต้องบอกว่ามากกว่า2อาทิตย์ด้วยบางคนเป็นเดือนเลยนะยังไม่หมดเลุย
ค ณเอาอย่างนี้ตรงเวลาคุณใช้โทรศัพท์มือถือคุณชาร์จวันกี่รอบ
โอ้โหน่าจะมีไม่ต่ำ2รอบ
เรายังสามารถทำได้แต่เครื่องตัวนี้นะคะถ้าใช้เป็นประจำ10 ถึง 14 วันอะดิฉันให้นะบางคนเดือนหนึ่งด้วยซ้ำถ้าใช้ไม่มากพอนะก็ค่อยชาร์จไม่ได้เป็นภาระอะไรเราเลยบางทีเราใช้สมาร์ทวอทช์ทุกวันนี้ต้องมานั่งชาร์จทุกวันเลยด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ โอ้โหชาร์จเป็นแบบเป็นรายวันเลยแหละ
นะคะ ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญตัวเครื่องตัวนี้นะคะคุณผู้ชมได้มาปุ๊บ1กล่องทำยังไงก็ชาร์จแบตโทรศัพท์เหมือนชาร์จแบตโทรศัพท์นี่แหละชาร์จเข้าไปให้เต็มไปก่อนในครั้งแรกเสียบค้างเอาไว้พอหลังจากนั้นพอใช้งานไปผ่านไปแล้วครึ่งเดือนแบตหมดคุณก็เสียบเข้าไปเลย
ใช่ครับ ประมาณหนึ่งใช่แล้วชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาใช้ได้อีกประมาณ14วันเป็นอย่างต่ำเลยอุปกรณ์ในกล่องที่มีให้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยจะมีคู่มือให้นะครับแล้วก็มีตัวเครื่อง
ชั่วโมงเดียว อยู่ได้ยาวๆ ค่ะ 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 ค่ะ
AIREPURE Carry แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสายคล้องคอสำหรับใครที่จะพกพาคล้องคอได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มีตัวเหน็บที่อยู่ติดกับตัวนี้แล้วและที่สำคัญก็คือมีสายชาร์จให้ด้วยนะครับ
แนะนำจริงๆตอนนี้นะคะยิ่งเปิดเทอมแบบนี้น้องๆไปโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ขาซื้อไปให้น้องๆดีกว่าพกพาไปโรงเรียนเนี่ยปลอดภัยมั่นใจเพราะลูกของเราเด็กน้อยเนอะบางทีเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาถ้ามีเจ้าตัวนี้คล้องคอไว้
ใช่ครับ
AIREPURE Carry ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า1ลูกบาศก์เมตร
รอบๆตัว
กว้าง รอบๆตัว1ลูกบาศก์เมตรกว้าง1เมตรสูง1เมตรลึก1เมตรเนี่ยตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีอากาศบริสุทธิ์รอบๆตัวลูกของเราได้เพราะนอกจากตอนนี้แล้วเนี่ยโควิด -19 แล้วไหนยฝุ่นเห็นเงียบๆในฝุ่นยังเพียบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ฝุ่นควันทุกวันนี้คือเราต้องเผชิญอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น่เรื่องของการเผาไหม้ต่างๆ
ใช ค่ะ
เรื่องของควันรถเนี่ยแหละตัวดีเลยนะครับที่ผลิตฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัว
ค่ะ
AIREPURE Carry ตัวนี้ที่อยู่ใกล้ๆตัวทำให้อากาศที่อยู่รอบๆตัวก่อนที่เราจะสูดหายใจเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะครับอากาศบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นพออากาศบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นระบบการทำงานในร่างกายของเราก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยและอย่างที่บอกไปว่าคือตัวนี้เองเนี่ยเขาสามารถผลิตโอโซนได้
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
โอโซนเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ที่ร่างกายต้องการเวลาที่เราจะได้โอโซนคือต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปทะเลคุณหมอบอกนะต้องพาลูกไปทะเลหน่อยแล้วไปสัมผัสโอโซนไปน้ำตกตอนนี้เราไม่ต้องไปไกลถึงตรงนั้นถ้ามีเครื่องตัวนี้ก็เหมือนพกพาโอโซนไปในตัวใช้งานก็ง่ายมากคุณผู้ชมค่ะมีปุ่มเดียวเปิดเข้าไปแค่นี้ละค่ะปุ่มเปิดปิดแค่นี้นะคะเปิดเข้าไปก็มีไฟขึ้นนี่ก็คือติดแล้วก็สามารถที่ใช้งานได้ง่ายๆชาร์จแบตทีเดียวก็ยาวๆลืมๆไปเลยหารเฉลี่ยดิฉันหารเฉลี่ยแล้วดิฉันเป็นแม่คนต้องมีความคุ้มค่าเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ อืม ใช่แล้ว ครับ ครับ อ่ะ เป็นไงฮะ
วันละ5บาทค่ะคุณผู้ชมคะซื้อน้ำเปล่ายังไม่ได้เลยค่ะปัจจุบันนี้นะคะวันละ5บาทกับได้สุขภาพที่ดีใครที่เป็นภูมิแพ้อันนี้ดิฉันก็แนะนำนะเด็กๆตอนนี้นะเป็นภูมิแพ้กันเยอะมาก
จริง ถูกต้อง ครับ ใช่
ฮัดชิวจามน้ำมูกน้ำเมือกไหลอันนี้ตัวนี้เป็นตัวช่วยดีๆสำหรับลูกของเรานะคะ
ครับ
จะเหน็บให้เขาไปโรงเรียนหรือห้อยคอไปโรงเรียนร่วมกับการใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ก็เหมาะที่สุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ
ถูกต้อง ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านี่คือเขาจัดการเรียบร้อยแล้วสำหรับฝุ่นควัน
ค่ะอุ้ยควันหายไปหมดแล้ว
ที่เราเทสกันไปเมื่อกี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆคือตอนนี้คือไม่มีควันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัว AIREPURE ตัวนี้แหละเขาจัดการกับควันที่อยู่รอบๆข้างทำให้มันตกลงมาที่อยู่ด้านข้างหมดเลยทำให้อากาศที่บริสุทธิ์ที่อยู่ใกล้ๆกับตัว
อื ม ค่ะ
AIREPURE CARRY ตัวนี้มีอากาศที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่คือประสิทธิภาพหนึ่ง
อืม
ในประสิทธิภาพทั้งหมดของเขาอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าสามารถดักจับฝุ่นได้ฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 หรือฝุ่นควันต่างๆนานาได้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะกำจัดหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรีย
ค่ะ
ไวรัสได้ผลิตโอโซนได้ด้วยโอ้โหคือครบมากคุ้ม
กลิ่นด้วย
กลิ่น
คุณขึ้นรถบางคนโอ้โหหน้าตาดีๆในรถเหม็นมากไม่ได้นะคะพาสาวๆขึ้นรถไม่ได้รถเหม็นไม่ได้เรานำตัวนี้มาช่วยก็ช่วยจัดการในเรื่องของกลิ่นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ครับ
รวมถึงโปรโมชั่นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะจากราคาปกติ 3,900 บาทเหลือเพียง 1,900 บาทวันนี้เขาบอกว่าจำกัด50 เครื่องเท่านั้น
โอ้โห
สำหรับราคานี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นรีบสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 085-345-8833 ครับแล้วก็ 085-345-8844 หรือง่ายที่สุดสแกน QR Code
ส่งฟรีทั่วประเทศใครอยากให้เราเก็บเงินปลายทางก็ได้อันนี้ง่ายมากๆนะคะสะดวกมากๆยังไงต้องรีบสั่งนะคะกับโปรโมชั่นวันนี้นะคะจำกัด50เครื่องเท่านั้น
ใช่ ถูกต้องเพราะหลายๆคนบอกว่าโหโทรมาไม่ค่อยทันเลยโทรมาไม่ค่อยติดเลยไม่เป็นไรโทรมาก่อนหรือว่าถ้าคือเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปแน่นอนนะครับหรือว่า
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ใช่บางทีรับไม่ทันจริงๆอ่ะเพราะว่าโทรกันเข้ามาเยอะกับราคาพิเศษแบบนี้นะคะซื้อได้ที่รายการของเรารายการเดียวเท่านั้นนะคะกับราคาพิเศษแบบนี้
ใช่ ใช่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์สแกน QR Code สั่งจองในไลน์ก่อนเลยพิมพ์ชื่อของตัวเองจองไว้ก่อนเลยอันนี้ชัวร์สุดเลย
พิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปเลย เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ตอบให้นะคะเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตสมัยนี้ต้องเขาเรียกว่าต้องมีการลงทุนหน่อยลงทุนเพื่อสุขภาพเป็นอะไรที่คุ้มค่าแต่มันไม่ได้เป็นการลงทุนที่สูงไงคุณยศ
ใช่ ถูกต้อง
วันละ5บาทค่ะ
เฉลี่ยแล้ววันละ 5บาทเองนะครับและที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปว่าเราจัดโปรโมชั่นให้กับ
ใช่
คุณผู้ชมเนี่ยคุ้มมาก คุ้มค่ามากๆ ลดไปเลยทันที 2,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,900 บาทเท่านั้น
ค่ะ
เฉลี่ยแล้ว 5 บาท
5 บาท
คุ้มสุดๆ คุ้มมากๆ
นะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ฝากไว้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังคิดอุ้ยจะดีไหมจะซื้อดีไหมยังไงอะลองซื้อให้ลูกก่อนก็ได้ลูกที่ไปโรงเรียนเนี่ยอันนี้สำคัญนะคะหรือใครที่โหวันนี้รถติดต้องอยู่ในรถนานๆอันนี้ดิฉันแนะนำนะขับรถไปกลับวันหนึ่งประมาณ4
ใช่ ครับ
ชั่วโมงนะคะชีวิตชาวกรุงนะคะอุ้ยต้องซื้อไว้เลยค่ะเพราะว่าอยู่ในรถเนี่ยคุณไอ้ควันไอ้คำอะไรเนี่ยมันเข้ามาตลอดเวลาถ้าเรามีตัวช่วยตัวนี้นะคะสามารถที่จะช่วยกรองแถมยังปล่อยอากาศ
บริสุทธิ์ใช่
โอโซนบริสุทธิ์ให้กับเรานะคะทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยในระยะยาวปอดเราก็จะไม่พังที่สำคัญคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อันนี้แนะนำนะคะคนที่แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้อะไรสารพัดเนี่ยต้องมีคล้องไว้เลยที่บ้านอาจจะมีเครื่องฟอกอากาศอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าจะออกไปไหนมาไหนถ้ามีตัวนี้พกไว้สักตัวดิฉันว่ารอดตาย
ใช่แล้วนะครับ ครับ ใช่ ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆจริงๆนะครับตามคำเรียกร้องของใครหลายๆคนที่อยากได้เลยปกติ
ค่ะ
3,900 บาทลดไปเลยทันที 2,000 บาทนะครับเหลือเพียง
ใช่ค่ะ
1,900 บาทเท่านั้นต้องบอกว่าคุ้มมากๆ50 สายเท่านั้นนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ 085 345 8833 นะครับแล้วก็ 085 345 8844 หรือง่ายที่สุดสแกน QR Code เข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะครับ
จองกันเข้ามาเยอะๆนะคะถ้าสมมุติว่าราคานี้หมดโปรเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอดอิดออดอิดออดไม่ได้นะคะเพราะว่าลดพิเศษจริงๆนะคะวันนี้จำกัด50สายแรกนะคะหรือไม่งั้นก็สแกน
ครับ ถูก
QR code ที่บอกนี่แหละแล้วก็พิมพ์เข้ามาเลยชื่ออะไรคุณยศบ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เอา5เครื่อง
ใช่ จองเลย ครับ
จองไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะสามารถจะติดต่อกลับไปได้นะคะที่สำคัญราคาแบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะคะเพื่อสุขภาพของคุณนะคะ
ใช่แล้วนะครับสุขภาพดีๆไม่มีขายนอกจากเราต้องดูแลตัวเราเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ